ฮัลโหล ไฮ กับทักทายสบายดีเบ้อสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel มื้อนี้ก็ได้เป็นมื้อเดินทางของพวกเฮาแล้วเนาะพี่น้องสิเป็นจังไดสิไปตลอดอยู่บ่ครั้งแรกของสาวหน๋อยเนาะสิไปเดินป่าประมาณไกลอยู่บ่จักหลัก
โอ้ย
ฮะ
20-30 นาทีก็ฮอด
แม่นบ่ดีๆ
ทางง่าย
ทางง่ายเดินสะดวกเนาะ
เออเมื่อไม่ไปได้
มือใหม่หัดเดินง่ายว่าซั่นซะ
เติมน้ำมันอยู่ตัวโอ้
เมื่อไม่ไปได้
ไปตลอดอยู่เขาว่าเขาสิได้อยู่จะว่าบ่าวตี
ได้เจ้าหันต้องแบบว่าหอดทางเขาปุ๊บจะก็ล่งโลดแล้วก็ค่อยซุกโมไปจนหอดผู้
สุกเอา มีแต่ว่าเฮาสิไปนี่แม่นเฮาขี่รถขึ้นไปเลยแม่นบ่
ทางเขา แม่น
เออก็โอเคอยู่แต่มีแต่ว่าทางมันสิจืดแม่นบ่ตอนเฮาสิเข้าไป
แม่นแบบมันสั้นจังซี่เลย
สร้างสรรค์เนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตามเดี๋ยวสักหน่อยสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
แล้วก็เป็นดินดาบ
ก็สิมี โอ้ย บ่าวสุกเป็นคนบ่ด
อิหยังี บ่ดีอิหยัง
มีแต่ใส่ทุกคนเอ้ยบ่าวสุกค่ะ
แต่อิหยังเกิดมากูบ่เคยใส่มึงหน่อย
บ่าวสุกเป็นคนจังซี่เนาะ
เกิดมาบ่เคยใส่
ก็สิมีอันนั้นเนาะทุกคนอุปกรณ์เฮาก็ไปนอนป่าก็สิมีเต็นท์มีตังบ่าวสุกเพิ่นเตรียมมาเนาะ
มีฮีปลอม
ตังเพิ่นเน่าๆพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้ซัก10ปีนี่
บัด เบาโยบ่ได้เอาแต่ตั้งเต็นท์มาเด้ เอาฮีปลอมมานำ
บ่าวโยก็มีเต็นท์มีกีตาร์เนาะทุกคนเพราะว่าเฮาสิได้นอนอยู่ป่าเนาะอยู่ทุ่งกาคืนหนึ่งแล้วก็วันจันทร์เฮาก็สิเดินทางเนาะเต็นท์ของไผของเราเนาะทุกคนก็สิมีกระเป๋าแล้วฮะพวกเฮาสิไปแวะซื้อของกิน น้องรัดก็บ่ได้นอนเนาะทุกคนเนาะนอนบ่หลับเพิ่นน่ะเพิ่นใหญ่บ่นอนเพิ่นน่ะ พากันนอนบ่หลับเบิดสอง
สุดบ่ได้สุดบ่
<laughs> ก็สิพากันออกเดินทางแล้วเนาะพอดีนัดกัน7 โมงโอเคเนาะตื่นได้7 โมงเพราะว่าเฮาตั้งโมงปลุก บ่อยู่ขี่ผู้เดียวเนาะบ่มีครู
เดี๋ยวเฮาอันนั้นไปแวะซื้อเสื้อกะผูกใส่ท้ายเบาโยนำนี่
เออ มันจังบ่ยาก
อืม
ของถือซอยกันเด้อ
เพราะว่าของหลายอีดีขย้อนเขาเอากระเป๋าออกอีกอย่างนึงนะมาใส่อันเดียวนี่เขามาผายเอาอันเดียว
นี่ค่ะฮะ
สิไปแวะซื้อของกินเนาะทุกคนแล้วก็ไปซื้อของอันสิแกงเห็ดปวกเพราะว่าเห็ดปวกเฮาล้างเมื่อคืนนี่หวานเบิดจนสิเน่าล่ะ
แต่อีกต้น
ซื้อแสนปลายเนาะเฮ้ยเนาะล้างออกมีแต่ขี้ดิน
<laughs>
บ่มีเด้อในนี้ก็มีให้เข้าพัก
ใส่ในตู้แช่นี่เนาะ
เต็ม
เอาละว่าจะเพิ่นพากไว้
ตีว่าเต็มเลยอะตีว่า
ฟ้าว่าโยอย่าฝ่าอย่าฝ่า
ปะ
หา
ให้เขาถือตัวไหนมาตัวนี้เขาถือ ผู้กระเป๋าสาวหน่อยกับบาวตีผู้
ซำใหญ่เฮือน
รถสาวหน่อยกับบาวตีเนาะทุกคนมันก็ลายมันถือเบิ่งในบัดนึงพรีเซนต์ตัวเองนะ เตรียมก่อนพี่น้อง ไปพร้อมกันเด้อ เขาสิไปแวะใส่นี่ก่อน
ไปแวะกินกาแฟก่อน
บ่ปตทก่อนบ่
อยู่สวนแคน
แล้วก็ไปซื้อของกินโอเค ไปแวะปตทก่อนเนาะทุกคน let's go let's go วู้ วู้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 เจอกันนะพี่น้อง <laughs> มา แม่ลืมเลยดิ เอาฝาหรือบาวตีเด้อ
เฮาอันนี้ จั่งใดเฮาอันนี้วะ
ฮะของรัฐ ไปทุกคนแล้วเราสิไปซื้อ ของจำเป็นที่เราสิใช้เนาะในป่าก็สิซื้อพวกหมี่กล่องแล้วก็พวกผ้าเช็ดเนาะ ผู้ดีไปครบทีมงานเนาะ2 4ผู้ดี7คน ผู้บ่าวใหม่วะนี่ สบายดีอันนี้ก็สิไปนำเนาะเพิ่มมาอีกคนหนึ่งเป็นหมู่บ่าวตีเด้อพี่น้องชื่อหยังเกาะ ชื่อเดซ่าเนาะ ชื่อคืออายเขาเด้อเดซ่า บายทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อของกันค่ะ เราซื้อของยังเป็นนะคะ ตี ซื้ออีหยังแหน่ผู้เจ้าเคยมาก่อนซื้อมีอีหยังหันบ่
ซื้อมาม่าเลย
มีกล่องอิหยังหันบ่โอเค
เอาโจ๊กนะ อันนั้นเอ้ย
พี่บอก ฮะ
เฮาอยากกินอะไรลูกอมสตรอเบอรี่
ใช่เฮ้ย โอ้เป็นตาแซ่บเนาะสีนี่คือสีหอมเนาะ
ซื้อมาฝากบ่าวคำศรีเนี่ยติ
โอ้มีได้แล้วตอนนี้
อยู่ในห้องเราเพิ่นแต่ซี่ได้ว่าซี่นี่บ่วะ
อยู่ในห้องไผ
ห้องคำสี
อู้ มาเกี้ยงมาเกี้ยงก็มีเอ้ย
จะน้อยออกมายังสื่อน้อง
ไปกงกลาง ไปนอน
เดี๋ยวเรามาซื้อของ
ไปใส่บ่
เฮ้ยโซจูเว้ย
ใกล้เดี๋ยววิทย์ไปเลย
โซจูนี่เอาคนละสามอันเนาะพอดีเนาะ
เมื่อ ใครจะรอคนตกไปเนี่ย ไปช่วง
เอา
4-5 วันหลัง
เดี๋ยวเรามาซื้อ
ตาย ใครเนี่ยแดง
ใส่หมวกพวกมีนะเฮ้ย
ไปมีเพื่อนใหม่ บรัส
พี่ใช่ปะ
โอ้บอลต้องให้บ่ให้ถูก
เดี๋ยวเรามาซื้อหมี่กล่อง
แล้ว
เราเก็บอะไรอยู่วะ
ใช้หมี่
โอ้ย
มีตัวก็ขอยบ่เห็น เอาจก
ไปอย่างไรยังหยิบเลย
จกหมูจกไก่
ช่วงนี้ได้
เอาหมู
ไปส่งพายุสุดท้าย
แล้วก็มี
คนสนาม
เดี๋ยวเรามาซื้อ ของกินแบบสำเร็จรูปเนาะทุกคนมันจึงสำบายเดี๋ยวต้มน้ำใส่เนาะ
ก้างเล่นเรียบร้อยไปแล้วคนกระหน่ำเล่นบุกลางบุกลาง
เรียกได้เลยค่ะ
บ่ม่วนเนาะ
ลองไป
นี่มีอันนั้นอยู่บ่
ตู้บอลเขียว
ฉันชอบตัวนี้
เลยรับสัญญาณได้
อ่ะทุกคนได้มีเลย
บ่นั่นแต่บ่รับสัญญาณ
เอาอันนั้นอยู่บ่
แม่นเดี๋ยวซ้ายมือ
เบิ่ง
รับสัญญาณเดี๋ยวลงไปเลย
บ่ไปซื้ออยู่พุ่น
บ่ตอนเอาไป
อิหยังเฮ้ย
ไปนอนผ่านนั่นบ่
แม่
วิวดีเลย
ซื้อมีอิหยังนี่บ่
ก็ยังนอนบนนั้นแล้ว
อยู่นี่มันเท่าไหร่ซะ
พี่หยา
อยู่นี่13หนึ่ง
ฝนตกก็แย่เลยแหละ
เออ อยู่นอกประมาณ 15
เรียบร้อยว่านั้นสิ้นดังไป
15 17บ่อยู่นอก
เป็นแพ็คเอา
จบเลย
ซื้อเป็นแพ็คเอาบ่
เขาทำไมลุยเลย
โอเคซะ
ถ้าอยู่แล้วอยู่ไกลๆไปใหม่ก็ได้
เดี๋ยวเราสิไปอุ๊ย
กาเมื่อยแล้วที่เสือ
บ่ตัวนี้มันมีอีบ่ตัวเป็นแพ็ค
อย่างน้ำทางไปเนาะเผื่อสิหอด
อยู่นอกก็มีอยู่บางหาดแม่นส่วนหลายเขาสิ
กระหอกไล่เลยอยากกินกระหอก
โอเคซะ
ซื้อ
อย่าอยู่ท่าน
นี่แต่สิซื้อแต่อันนั้นโซจู
ลงมาแต่
เจ้ามีเอาเลย
ที่ จื้ออาหารบ้าน
ต้องลัดไปซื้ออยู่นอกซื้อเป็นแพ็คเอา
ที่มีหา
สามอันหนึ่งหกอัน
บอลโคตร
เท่าไรสัญญานี่
มีหา
ตัวนี้อัน13
อยู่นอกมันถือเท่าไรสิ
ซื้อเป็นแพ็คได้กว่าแม่นบ่
โอ้ซื้อ
ก็รูด 3,000
แพ็คหนึ่งจักกัน
แม่นอยู่ลุ่มนี่ก็ยัง80
แพ็คหนึ่งมันมี 6 ก็6
ขี่ลงมา
เอาก็เอาสองแพ็ค
เออเอา2แพ็ค
มีกระหอก
ป้าพี่น้องเดี๋ยวซื้อแต่พวกขนมก็ได้
ขนมอันนั้นก็บ่มีเว้ย
อิหยัง
ขนม ปาติ
ลงมาแต่
ทุกคนหลังจากเขากินข้าวแล้วเนาะฉันมาไปซื้อ ของลืมหน่อยนึงเนาะทุกคนแล้วก็สิซื้อมี น้องรัด เอาตัวแสบๆหน่อยเด้อ
มันอันเดียว
ซุกเอาคนละเอาไม่ได้กินเดียวบ่
30ใช่อยู่แต่
มันสิแซ่บอยู่บ่เฮ้ย
แท้เพิ่นบ่มักใหม่
เอาอยู่นี่แล้วก็ไปเอาบนไม้นั่งจังใดกัน
มีซ้ำนี่บ่
14 อัน
เออ เอาคนละสักแก้ว
ตัวนี้คิวเออตัวนี้นี่แหละมันเมาเอาสีนี่มันจังเมา
เจ็ดก็ได้
7 ดีกรี
คันว่าอยากไปซื้อบนไม้
บ่ซื้ออยู่นี่แหละก็แล้ว
ทางอยู่นี่เจ็ดแล้วก็ไปเอาบนไม้
มันมีลายบ่อ๋อนี่แล้วก็ได้นี่สิ
จังใดสี่
เออมันยาก
ขาดไปเอา
เออ
มันสาย
เราก็ซื้อมีอยู่นี่เลยค่ะ
เออ
มีสองแพ็คเนาะ
เราก็จึงหารกันมีกับอันนี้ถือคนใดเท่าใด
มีเอาสองแพ็ค
เอามีตุ๊อันนั้นเลย
ส่งมาแล้ว
มีสมค่ะมีต้มยำค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องเนาะพี่น้องอยากใส่เกลือเขาก็บ่ได้ ว้าว
ว้าว
ไปย่างไปเดี๋ยวมีไป
เอารถเดียวเลยบ่เนาะ
รถเดียวนี่แหละ
ใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้ว
ไปทุกคนเราซื้อของใส่แล้วเราสิมาซื้อของกินซื้อกินข้าวเพลกันเนาะพี่น้อง อันนั้นก็แวะสุดทางอันนั้นก็ซื้อ โซจูแล้วก็ขนมเนาะไปกินแล้วก็มีกล่องอิหยัง แล้วก็มาแวะซื้อของกินสุก เราสิกินข้าวเพลกันเนาะพี่น้อง
ปีกไก่ก็อันนี้บ่
กินไก่บ่
เพราะว่าเอาปีกไก่
กินไก่
แต่ว่าอันนี้
เลยยังไม่โดนเสีย
เนาะ
เนาะ
ปั๊มใส่ ตกละ 10,000
สินสวรรค์
เอาปีกไก่เป็นเท่าไหร่
ปิ้งเท่าไรปิ้งไก่
ใช้พอทำยานพี่ไก่ละเท่าไร
นี่ โอ้ตัวนี้ปิ่งไก่น้ำปงตัวนี้ไก่ลาดไก่ลาดครับพี่ไก่น้ำปงเท่า
เอาตัวใด
ไก่หน้าปงนี่เท่าไหร่
ไรล่ะน้อย
เอาน้ำป่งกันละ
เออมันจะพอกันกิน
เอานี่น้ำบ่
เอาก็เอาตี้
เอานี่น้ำเนาะกับนี่น้ำเนาะ
พี่ไก่น้ำปงกับไก่ลาดเท่าไร
ซื้อเดี๋ยวกูเดือกเองหน่อย
ไก่ลาดแช่ชาม
ผมอ่ะ
ไก่น้ำปงดิ
เลือกรถซุกเลือกรถจะสิถามขอลายทุกอย่าง
บ่ต้องถามข่อยบ่ถามข่อยสิซื้อเอง
เออเอาอันนั้นเนี่ยติ
เอาหยังก็เอา เนาะเอานี่น้ำเนาะ
เอาโลด
บ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่ไว้
ชิ้นสวรรค์แล้วก็เอาบ่ไข่ปีก ไข่หนึ่ง
บ่คักปานใดเว้ยแต่จริงมันจางนะ
โอเคจ้ะ
เอาแบบแนวนัวๆ
เท่าไหร่พอ
แช่นหากับแช่นหาหมด
เอาตัวนี้เนาะ
รุดได้เท่าไหร่ฮะ
รู้ได้สิแช่นสี่
130,000ก็บ่ได้บ่
โอ้สาวหน่อยจะเป็นต่อ
130,000จ้าพอบ่
เอาแช่นชามก็เอา
ดีเย้เห็นบ่ สาวน้อยต่อปีกไก่
เอาตัวนี้อันหนึ่งอันนี้อันเท่าไหร่
110
เอาคือเนาะ
ไข่ต้มคนละซ้อมหน่อยบ่
คนจะคน
เดี๋ยวเอาซีตอนใหญ่ๆหน่อยติ
มันมีสองตอนเลย
คือกันหั่นแหละ
มันกันเนาะ
เอาไข่ปรุงเจ็ดไข่ต้มเจ็ด
คนห้าเจ็ดคนเนาะ
เออ เขาสิเอาไข่อีกให้ได้สุก
ก็หีเด้
แล้วก็เอาแน่ๆซีนอันนี้จะบ่เอาบ่
เอาไปอันนี้น้ำนี่ เอา
เอาไข่นำไข่ขายจังไดพอ
ตัวนี้หน่วยหาพัน
ไข่ปีกเห็นบ่
มันนี่หน่วยสี่มันนี่หน่วยหา อันน่ะ
ไข่ปีกหน่วย
หาหน่วยเช้า
หาหน่วยเศร้า เอาหาหน่วย
เอาหาหน่วย
วู
เอาจับกันหาหน่วย
้อันนั้นเนาะนี่พอขาหน่อยวะนี่
ไข่ต้มได้ว่าเอาว่าไปกินกับหมี่กับโจ๊กเนาะ
หน่วยเท่าไหร่
หน่อยสิ
เดี๋ยวเอาตัวนี้นะ
หรือว่าสิไปซื้อไข่ดิบแล้วก็ไปต้มเอา
ตามหอดแตก
มีบ่
จะอยากจะก็เอาโหลดเถอะเอ้ย
ถอดเอา
มีก็แม่นบ่นี่
แล้วแต่เขาก็ปี
เอาสำหาหน่วยก็ได้ติ เออ เขาเดี๋ยวเอาเท่าไหร่เขา
เขา ฮะ
ขายเป็นโลบ่พอ
แม่น
ตัวนั้นบ่ได้
โลเท่าไหร่
โลเศร้าหา
โลสหา2 โลพอบ่
2 โล
เอา2 โล
พออยู่บ่
พออยู่ดอกเฮามีอันนั้นอยู่ เฮากินข้าวเที่ยงซื่อ
โอ้ยตอนเด็กขันอยากเลยกินเหล้าแล้ว
เออก็กินซ้ำมี ไปสิไปกินมันอีหมอแท้ว่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
กินซ้ำอยู่ท้อ
หมดละ
แต่แซ่บเนาะเคยกล้วยสามนะเฮ้ย
ไข่ต้มในหกหน่วยซ่าเหรอ
โอ้ไข่ต้นบ่บ่ได้หน่วย4,000ตัวนั้น
หน่วยสี่
ไข่ตัวสี่ เอาจักหน่วยนี่ ไข่ต้ม
ไข่ต้มหาหน่วย
หาหน่วยได้
ไข่ปีก จักหน่วยจะเอาไข่ปีก
หาหน่วยซาพอดีเป็น40สำหรับไข่
ไข่หนึ่ง
ขอบใจบาซุกอีกแน่
พ่อบ่ เย
เจ้าอยู่ดีไม่แห้งลำด้วยลำด้วย
้บ่าวสุกออกก่อนเนาะ ให้ CEO เฮา
บ่ได้ยากนะ
สบายนะสุกเนาะ
มากับซุกสอย่าง
แม่นป้า
เมื่อบ้านเท่ากับบล็อกซุกไว้อะ
ตอนนี้ประมาณ9 โมงแล้วทุกคนยังไม่ทันได้ออกไปไสเนาะยังอยู่ในสารวัตรอยู่ยังหล่อซื้อของกินอยู่ทุกคน
เอา 2 โลแสนกัน
ด้วมใดด้วม เดี๋ยวเขาสิถือเท่าใดเนาะ
204,000 พอดีเป็น209,000
ของกิน ของกินกับ300,000ของกิน
นั่งกินมาล่าฮอตพอตเย็นๆงามๆอยู่เซก็อิ่มคือกันนะเฮ้ย
ร้านเท่าใดล่ะ เนาะ มาอิหยังบากเนาะเฮ้ยเนาะ แต่ยา
สิไปไสตอน
มันเป็น สิพากันไป
ไป ตะโอย
ตะโอย
มาแต่
ไปทงกา
มาแต่ปักเซ
อันตะปักเซโอ
แล้วเราจะสิไปหากันเนาะทุกคน
ตะโอยตะโอยตะโอยตุม
แล้วมาแต่ปากเซ
แล้วก็
ลาน
มาทางนี้ก็ไคอยู่เนาะ
สิออกเดินทาง
อุ้ยเดี๋ยวเรามีอันนี้อยู่นอนลืมไป
ของอันนั้นบ่พัฒนาลาว เขาเราจะเป็นงามเนาะสีเติมๆไม่ได้พอหลายคน
เติมแน่นอน
ตึมตึม
สีเติมๆอันนี้พอเราเติมอยู่แล้ว
สื่อ 10,000อยากไหลหลาย
ซื้อ2 โลเฮ้ย
อันเนาะ
เออ
ก็อยู่ว่าเขาสำนี่
พอ
เหลือ
โอ
กินบ่หลายดอก
เดี๋ยวเนาะ
้ย
รักษาหุ่นรักษาหุ่น
เออเห็นบอกอีพอแล้วยังไงจะทำซะบ่าวซุปไปจะไปกินตุ๋ยตุ๋ย
บ่แล้วแน่เบิ่งหมู่เจ้าหันอ้วนแห้งแล้ว
โถ เว้ย
<laughs> แล้วบ่ให้รักษาหุ่นแน่
บรรยากาศ เฮาสิขี่เขาไปนั่นจักลักประมาณบ่จักชั่วโมงไปตะอวย
ว่า ทางขนาดทางดียังไกลครึ่งชั่วโมงเดะ
บัดนี้คือฝนตกสิไล่ไปโลด2 ชั่วโมงเนาะ
ประมาณชั่วโมงปลาย
โอเคซะประมาณชั่วโมงครึ่งเอา
มั้ง มั้ง
200,000เท่าไหร่ 90บ่
โอเคทุกคนปะสองเดินทางกันนะ โซมหนาแต่ละคนเนาะ เดี๋ยวจะจนไผ่ สู้ๆเด้อ Let's go let's go ปะ ออกเดินทางกันพี่น้องบาทนี่
เป็นสุนัขกินก่อน
ติตอนนี้เขาหอดซะแล้วตะโอยบ่
ตอนนี้น่าจะเข้าเมืองตะโอยแล้วเพราะว่าเราไกลทางเขาตุมลานมาแล้ว
เครื่องทางไงบ่นี่
พักขะแยง
น่าจะ
เออยัง อีกจักลักประมาณหอดทุ่งกา
บ่ทันได้ฮอดเพิ่นทาง
บ่ทันฮอดครึ่งทาง
ปอเขาอยากเมื่อคืนไหนบ่
บ่ทันแล้ว
ยังบ่นี่
ฮะ
เออ โยยังอีกบ่ทันกระดังนี่บ่ทันได้หอดเครื่องทางซ้ำนี่ ไปเมื่อปะ
มีปั๊ม มีปั๊มน้ำมันอีกอยู่บ่
น่าจะมีอีดอกเพราะว่าเรากำลังเข้าเมืองตะโอย
น้ำมันรถข่อยสิเบิดล่ะ อืม
มาแวะตลาดเนาะทุกคน สิซื้อดอกบอนอันนั้น
เทื่อเด้อพี่น้องกาทักทายสบายดี
ก็ตอนนี้ เออสัตว์ป่า มีอีบ่ผักขะแยงเฮ้ย ถามได้บ่ฮะ กบลูกก็มีบ่แวะบ่ซื้อบ่บ่
มาเจอโอมอยู่เรียกนะ
ไอ้หยังนี่
นี่ละกระปูเลย
โอ้กระปูเฮ้ย
นี่กระปูเลย นี่เลย น่ะใหญ่ใหญ่ได้กี่ได้50เอาเลย
บ่ได้กบ
มาหมด ทำคลิปนี่เลยกระปูเลยเอาเลย
ผักขะแยงมีบ่
ไว้แล้วพักแย่งเลยเลย
ซื้อแล้วเราแน่เฮ้ย
นี่พักแย่ง เอาบ่
เบิกแป๊บนึง
เจ้าอายุเท่าไรเลยนี่
แวะตลาด มีแต่หน่อไม้เนาะทุกคนเนาะ
แจ็คเท่าไรปีแล้ว
<laughs>
บ่จื้ออายุเจ้าของ แจ็คเท่าไรปีแล้วเราอ่ะ ชื่อเราบ่พักยังอยู่
ยังดิ ป้าพี่น้อง คลิปนี้ซะหน่อยเสียเอาไว้ส่ำนี้เด้อเป็นคลิปเดินทางเนาะแล้วก็แวะซื้อของอยู่ของกินเดี๋ยวไปต่อ EP 2เนาะอยู่แล้วเราสิขึ้นไปทงกา
จบคลิปแล้ววันนี้
จบคลิปแล้วพอกันไหมจะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจให้สาวหน่อยเด้อเป็นคลิปแรกแหกมาเนาะกับบ่าวโยเป็นครั้งแรกที่เดินทางมา
มาใกล้ๆนึงเนาะ
พอกันใหม่ EP หน้าฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวหน่อยเด้อถ้าติดตามเดี๋ยวเราสิขึ้นไป นอนอยู่ทงกาอีกคืนหนึ่งนะทุกคนสบายดีบ๊ายบาย
เส้นทางนี้ก็ย่างไกล เบิ่งก็จะซ้าย